การมีจิตสำนึกในการต่อต้านการประพฤติทุจริตคอร์รัปชันในสังคมไทย ภายใต้โครงการวิจัยเรื่อง พระสงฆ์กับการพัฒนาจิตสำนึกต่อต้านการประพฤติทุจริตในสังคมไทย งานวิจัยครั้งนี้มีวัตถุประสงค์ประกอบด้วย หนึ่ง เพื่อศึกษาการสร้างจิตสำนึกต่อต้านการประพฤติทุจริตในสังคมไทย สอง เพื่อศึกษาบทบาทของพระสงฆ์ในการเสริมสร้างจิตสำนึกต่อต้านป้องกันการทุจริต สาม เพื่อศึกษาแนวคิดทฤษฎีหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาที่เหมาะสมในการนำมาประยุกต์ใช้ในการพัฒนาจิตสำนึกต่อต้านการประพฤติทุจริตกับสังคมไทยปัจจุบัน การวิจัยเชิงปฏิบัติการ รวบรวมข้อมูลโดยการวิจัยเชิงเอกสาร การวิจัยภาคสนามประกอบด้วยสัมภาษณ์เชิงลึก มีการกำหนดโครงสร้างประเด็นเนื้อหาออกเป็นสามส่วน คือ หนึ่ง ประเด็นปัญหาการทุจริตที่เกิดขึ้นในสังคมไทยปัจจุบัน สอง แนวทางบทบาทของพระสงฆ์มีมาตรการต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันในสังคมไทยกับภาคประชาชนอย่างไร สาม แนวทางหลักธรรมทางพระพุทธศาสนานำไปประยุกต์ใช้ในการสร้างจิตสำนึกต่อต้านการประพฤติทุจริตในสังคมไทยปัจจุบันอย่างไร การสนทนากลุ่มย่อยเพื่อทราบถึงทิศทางและแนวคิดการสร้างจิตสำนึกต่อต้านการประพฤติทุจริตและการสร้างสุจริตให้เกิดขึ้นในสังคมไทย โดยการมีส่วนร่วมทุกภาคส่วนมีเนื้อสำคัญ หนึ่ง ความซื่อสัตย์สุจริต สอง การเป็นอยู่อย่างพอเพียง สาม การมีจิตสาธารณะ สี่ รักความเป็นธรรมทางสังคม ห้า ความรับผิดชอบต่อสังคม หก การต่อต้านการทุจริต การประยุกต์ตัวชี้วัดความทุจริตสุจริตธรรมตามหลักพระพุทธศาสนา ผู้วิจัยได้กำหนดแบบเฉพาะเจาะจงจำนวนสามกลุ่มได้แก่ หนึ่ง กลุ่มพระสงฆ์ประชาชน และคณาจารย์จากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย สอง กลุ่มนิสิตนักศึกษามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย และ สาม กลุ่มเด็กและเยาวชน มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ขอบเขตด้านพื้นที่ประกอบด้วย หนึ่ง วัดมหาธาตุเขตพระนครกรุงเทพมหานคร สอง โรงเรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ตำบลลำไทร อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สาม คณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ตำบลลำไทร อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ผู้ให้ข้อมูลสำคัญจำนวน แปดสิบสาม รูปคน การวิเคราะห์ข้อมูลด้วยวิธีการวิเคราะห์เนื้อหา โดยข้อมูลที่ได้จากการสำรวจเอกสารและภาคสนาม การสัมภาษณ์ การสังเกตปฏิกิริยาผู้ให้ข้อมูลสำคัญ นำมาแยกแยะเนื้อหาเป็นกลุ่มข้อมูลโครงสร้างเนื้อหาที่ได้กำหนดไว้ และนำมาพรรณนา โดยอาศัยจากทฤษฎีต่างๆ เข้ามาวิเคราะห์ข้อมูล บรรยาย สรุปอย่างเป็นระบบดังนี้ หนึ่ง ข้อมูลที่ได้จากการศึกษาเอกสาร ใช้วิธีการวิเคราะห์เอกสารเนื้อหานำเสนอข้อมูลด้วยวิธีการพรรณนา การตรวจสอบด้านข้อมูล คือการพิสูจน์ว่า ข้อมูลที่ผู้วิจัยได้มานั้นถูกต้องหรือไม่ มีวิธีการตรวจสอบคือ การตรวจสอบแหล่งข้อมูล สอง ข้อมูลที่ได้จากการสัมภาษณ์ ใช้วิธีการวิเคราะห์แบบอุปนัย นำเอาข้อมูลมาเรียบเรียงและจำแนกอย่างเป็นระบบ เมื่อประเด็นใดวิเคราะห์แล้วไม่มีความชัดเจน ก็จะตามไปเก็บข้อมูลเพิ่มเติมในประเด็นต่างๆเหล่านั้น สาม การตรวจสอบด้านวิธีการรวบรวมข้อมูล คือการใช้วิธีเก็บรวบรวมข้อมูลต่างๆกัน เพื่อรวบรวมข้อมูลเป็นเรื่องเดียวกัน สี่ การสร้างบทสรุปและการพิสูจน์บทสรุป เป็นการนำเอาแนวความคิด ทฤษฎี งานวิจัยต่างๆ ทางวิชาการมาสร้างเป็นบทสรุป ร่วมกับข้อมูลที่เชื่อถือได้อีกครั้งหนึ่ง ผลการวิจัยพบว่า พระสงฆ์กับการพัฒนาจิตสำนึกต่อต้านการประพฤติทุจริตในสังคมไทย ทำให้เกิดการบูรณาการ นำเอาหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา อันเป็นนกลไกสำคัญ มาป้องกันต่อต้านการประพฤติทุจริต ด้วยการผสมผสานกับหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา ซึ่งเป็นตัวควบคุมภายในจิตใจของบุคคล ไม่ให้มีจิตเอนเอียงไปในทางที่ไม่ถูกต้องต่อการปฏิบัติหน้าที่ เหตุผลสำคัญคือ ต้องมีการดำเนินงานรูปแบบการบูรณาการทั้งคณะสงฆ์ ภาครัฐ และภาคประชาชน ประกอบด้วย หนึ่ง การนำเอาหลักธรรมมาภิบาลที่เกิดจากการขับเคลื่อนทั้งของภาครัฐและภาคประชาชน ที่ต้องมีการบูรณาการร่วมกัน สอง การนำเอาหลักธรรมที่เหมาะสมมาประยุกต์ใช้ในสังคมไทย เพื่อสร้างจิตสำนึกต่อต้านการทุจริตด้วยโลกบาลธรรม มาประยุกต์ใช้การสร้างจิตสำนึกต่อต้านการทุจริตในสังคมไทย คือฮิริโอตัปปะ สาม การนำเอาหลักธรรมที่สร้างจิตสำนึกต่อต้านการทุจริตในสังคมไทย ด้วยหลักสุจริตสามประกอบด้วย กายสุจริต วจีสุจริต มโนสุจริต หลักหิริ โอตัปปะ และคฤหัสธรรมสี่ ประกอบด้วย สัจจะการซื่อสัตย์ต่อกัน ธรรมะ การข่มจิตใจของตน ฝึกหัดจิตใจของตน ขันติ มีความขยันหมั่นเพียรในการทำงาน มุ่งประกอบอาชีพด้วยความมุ่งมั่นของตนเอง จาคะ มีความเสียสละ มีน้ำใจต่อเพื่อนร่วมงาน สี่ เพื่อไม่ให้เกิดการทุจริตขึ้นด้วยหลักสังหวัตถุสี่ ประกอบด้วย ทาน คือการให้ การแบ่งปันช่วยเหลือกันด้วยสิ่งของ ปิยวาจา เป็นการพูดจาด้วยคำสุภาพอ่อนหวาน อัตถจริยา เป็นการบำเพ็ญประโยชน์ช่วยเหลือกันและกัน สมานตตา เป็นการวางตนเสมอต้นเสมอปลาย วางตนได้เหมาะสมกับฐานะที่ตนมีอยู่ในสังคม